โอเคค่ะ ที่เดิมนะคะ
จ้ะ มาสักทีวะ
ทำไมถึงรู้สึกคอแห้งจังเลยอ่ะ ไปกินน้ำดีกว่า
ไอ้แมนไอ้แมนไอ้โจ้ จะมา กูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ไม่ทันแล้วว่ะ กูไปลงทั้งนั้น
ที่รัก ที่รักคะ ตื่นได้แล้วค่ะ สายแล้วนะ
เออคือผมไม่ค่อยสบายอะคุณ
เอ้า ที่รักคะ ที่รัก ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ที่รักเป็นอะไรคะ ไปหาหมอไหม
ผมปวดหัวนิดหน่อยอะครับ เดี๋ยว ผมว่านอนพักสักพักคงจะหายอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
ค่ะ งั้น เดี๋ยวฉันลงไปทำอาหารรอนะคะ
จ้ะ
ไอ้แม่ ออกมาได้แล้ว ไปแล้ววะ
เออ
โอ้ย ไอ้โจ้ อีกนิดเดียวกูโดนเมียมึงจับได้แล้วเนี่ย
เออมึงก็ช่วยกูหน่อยเถอะนะ
แล้วถ้าเมียมึงจับได้ขึ้นมามึงจะทำยังไง
เมียกูจับไม่ได้หรอก เมียกูอะโง่จะตาย มันไม่รู้หรอกว่ากูมีชู้อ่ะ
เออแต่กูไม่มั่นใจนะเว้ย ว่ากูจะปิดบังเรื่องนี้ให้มึงได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย
สามพัน สามพันเนี่ยจะปิดบังเรื่องนี้ได้ไหม
อืม สบายมากเลยเพื่อนรัก เรื่องแค่เนี้ย ง่ายๆ เฮ้ย เงินพันเดียวเองมึงจะเก็บไว้ทำไมให้กูหมดนี่แหละ
เออไปได้แล้วมึงอ่ะ thank you มากเพื่อน
ไอ้แมน นี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เออคือ คุณพี่คือผมไม่ได้ตั้งใจนะ
แล้วพี่โจล่ะอยู่ไหน
ไอ้โจ้มันออกไปแล้วอ่ะ
ออกไปไหน นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่โจ้มีคนอื่นอะ
โอ้ย โอ้ย พี่โจ ใจเย็นๆสิคะเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาเห็นหรอก
พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ย
เจน แต่อย่างน้อยเนี่ย คุณก็ยังมีผมอยู่ข้างๆนะ
นี่ฉันทำอะไรผิดเหรอ ทำไมพี่โจ้เขาถึงทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
คุณไม่ได้ผิดอะไรเลยเจน คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยนะ ถึงไอ้โจ้มันจะไม่รักคุณนะ แต่ ผมรักคุณนะ
ไอ้แมน นี่มึงจะทำอะไรอ่ะ กูได้ยินหมดแล้วนะเว้ย นี่มึงจะทรยศกูเหรอ
ขอโทษไว้โจ้ มึงให้กูมานอนกับเมียมึงทุกวันแบบเนี้ย ใครมันจะไปอดใจไหววะ
นี่เมียกูนะเว้ย เจน คุณมีอะไรกับมันด้วยเหรอ
แล้วถ้าฉันจะเล่นด้วยกับแมน มันจะเป็นอะไรไปล่ะ ขนาดพี่ยังหายไปทุกคืนเลย ว่าแต่ พี่ไปไหนมาเหรอ ถึงได้ให้เพื่อนพี่มานอนกับฉันทุกคืนแบบเนี้ย
พี่โจ เขาก็มาอยู่กับฉันไงล่ะ ว่าแต่ พี่โจ ไหนพี่บอกว่าพี่อยู่กับเพื่อนไง แล้วอีนางนี่อ่ะเมียพี่เหรอ
เออ ก็ใช่สิ
ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่มีเมียไง ไอ้ผู้ชายหลายใจ ไอ้ผู้ชายสามซ้อน เราเลิกกัน
เจน เจนพูดมาเลยว่าเจนจะเอาไง ระหว่างพี่กับมัน
ฉันรับไม่ได้หรอกนะ ที่พี่ทำกับฉันแบบเนี้ย ฉันว่า เราเลิกกันเถอะ
เจน ถึงคุณจะเลิกกับไอ้โจ้มันอะ แต่คุณยังมีผมนะ
เลวระยำทั้งคู่แบบเนี้ย ยังจะให้ฉันเลือกอีกเหรอ แมน มึงร่วมมือกับไอ้โจ้ ทำเรื่องเร็วๆกับฉันแบบเนี้ย คิดเหรอ ว่ากูจะเลือกมึงอะ ออกไปจากบ้านกูได้แล้ว ออกไปสิ มึงด้วยไอ้โจ้ ออกไปสิ